อันนี้ไม่รู้จืดยังเอียงเลยครับ
ล้นเลย
อันนี้ ตำถั่ว ใช่ไหม
วันนี้เราเป็นยูทูบ creator
ฝากกดติดตามน้องเนสพาเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มา แคมปิ้งที่ทะเลนะครับก็จะมาเป็น the gang เหมือนเดิมนะครับเดิมเลยวันนี้นะครับ ก็ เราอยู่ใกล้ๆโรงแรมนะครับ เบย์วินโดนะครับตรงนี้นะครับโรงแรมก็เห็นเพื่อนบอกว่ามานอนค้างที่นี่ หลายครั้งแล้วเลยคืนนี้เราก็เข้ามาทางแคมปิ้งกันที่นี่นี่แคมปิ้ง นี่แม่ครัวตำไหมส้มตำอยู่ นี่
อย่างแรก
อย่างแรกเลย
แรกเลยครับ
นี่อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาเป็น the gang เหมือนเดิมนะครับ the gang เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มพูนมา ด้วยแม่ยาย กับลุงสิงห์ นี่ เด็กๆนะ นี่ แต่บอกก่อนนะครับว่าที่นี่ไม่มีไฟนะก็ใช้ธรรมชาติล้วนๆนะครับก็มาแคมปิ้งที่นี่เนี่ยเรา มีที่ตรงนี้ใกล้ๆโรงแรมเบย์วินโดนะครับแล้วก็สุดหาดทางด้านนู้นเลย หาดนู้นเลยที่จะตั้งแคมป์ได้นะครับตั้งแคมปิ้งได้นะครับอันนี้เราก็เอาไส้ย่างเอาส้มตำไก่ย่างมากินกันที่นี่
นี่
อุปกรณ์ครบ นี่ส้มตำ
แดงมาก
แล้วก็นี่
นี่
หอยดอง
อ่ะมาดู
อ๋อไม่ใช่หอยดอง หอยนางรม
ไม่ใช่หอยดอง
พูดผิด
จ้า
ก็ตรงนี้ก็ส่วนมากเป็นแคมปิ้งนะตรงนั้นแคมปิ้งกันแล้วจะมีไก่
มาดู
ดู อึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
แตก
แตก
จานแตกเหรอไม่แตกนะ
แตกเปลี่ยน
แตกที่ไหน
เดี๋ยวเราลากเสือไปทาง
อันนี้ไม่รู้จืดยังเอียงเลยครับ
ล้นเลย
ปลาหวานไหมคะ100 เดียวนะคะ
ส้มตำ
ของฝากกันได้นะพี่คิวละ100มาดู
อ้าว
100 เดียวค่ะ
มีส้มตำ เดี๋ยวมีไก่ย่าง
ไก่ย่าง ย่างใส่จานเหรอ ไก่ย่าง มันเอียงนะมันต้องยกขานี่ขึ้น
ไม่เป็นไร
แล้วก็ไก่ย่าง เออ ข้างนี้ด้วยไหม
อืม
หนุ่มแม่ไม่สบายอ่ะ
เออแม่ก็ไม่สบาย
อุ้ยดูดิ อุ๊
อะไรอ่ะ
มันกระโดดได้ด้วยเหรอ
ปล่อยนะไอ้นั่นอ่ะ
เขาบอกว่าถึงทะเลแล้วไหมโทรมาหาเขาเดี๋ยวโทรไปหา
เออ อ๋อ
ลุงก็ไม่สบาย งั้นกูชวนมาแล้ว
ก็ ถุงขยะที่น้าเอาไว้ไหนวะมีปะ
แม่ว่าจะเอานั้นมาให้มันมาที่เสื้อนี้มากูไม่รู้ว่ามันมาไหนกูก็ถามว่ามึงไปไหนไม่รู้ ไอ้หนุ่มพาไปไหนไม่รู้จะเตรียมของมาให้หลาน
ก็มาทะ ก็มาทะเลไง
เตรียมอะไรมานะ
กูก็รู้ว่ามาทะเลไปไหนจะได้เตรียมที่เล่นทรายไหมมัน
แล้วจะไปไหนได้
เออ
ทีนี้แค่นี้พอแล้ว
อันนี้แค่คุยกันแต่อยู่
ก็เดินไปบอกอยู่ว่าไปทะเล
ของมึงนี่ไงครับ
อืม เรายังไม่รู้เลยมันจะไปไหน
ก็เห็นเขาบอกแล้วไงเมื่อวานไปทะเล
ฮอทดอกย่างเลย
เงยหน้าขึ้นดิ ก้มต่ำทำไม อันนี้ไก่นะจ๊ะ อยากกินส้มตำ ไม่ได้เอาช้อนมา
กูว่าหาที่ไหน
อร่อย
กูยังไม่ได้กินแป๊บ
กินก่อนคนอื่นเขา อร่อยมาก เดี๋ยวชิมตำแตง
นี่แหละสุดนี่แหละขอบนี่เลย
ตำแตงเจนุ้ย
ตกไก่ใครเนี่ย
ส่งมึงอ่ะ
เอามานี่เขากินนะ
เอามานี่ กระดาษช่วยระบุพิการด้วยนะคะ
ตำแตงก็อร่อยนะ
กระดาษ ช่วยระบุพิการด้วยนะคะ
อืม
กูมีกระดาษเช็ดชู่ป่ะบุ้ย
ฮะ
อืม
เอากระดาษเช็ดชู่มาป่ะ
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
เพราะว่า
ห่อละ25 บาทครับมีแบบเปียกแบบแห้งราคาเดียวกัน
เอาแบบเปียก
เจ็บแล้ว
แบบแห้งมีแล้ว
เปียกไง
อืม
นี่5 บาท
ไหนนะ
เอามา
มีแบงค์20เนส แต่เราจะซื้อ ทิชชู่ มีคนมาขายทิชชู่
เพื่อ
ตำถั่ว
อะไรนะตำถั่วตำแตง
แต่กล้องให้หน่อย นี่ มองไม่เห็นกล้อง
ยูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย
อันนี้ ตำถั่ว จะหักมาไหม
หกแล้วปุ้ยปุ้ยหกแล้ว
เอาหกแล้วเหรอ
มึงอ่ะมันจะหกกันอ่ะกูก็จะถ่ายมึงก็สาย
ยาย หนูอัด YouTube อยู่ หนูอัด YouTube อยู่
อ๋อเหรอ
กล้องหนู
ยูทูบเบอร์กันอยู่นะ
ยูทูบเบอร์เยอะแยะเลย
อันนี้
อันนี้
อะไรนะ
creator
creator
ชื่ออะไร
ชื่ออุสามุกขาวค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
YouTube ก็มีนะคะ
อันนี้ช่องอะไรนะอุตสาพากินพาเที่ยว
อุตสาพากินพาเที่ยวนะคะฝากช่องอุตสาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ
อร่อยเลยเดี๋ยวเรามาดู
อ้าวไม่ย่าง
จืบ
นู่นมาแล้วนู่น
ย่างหมดเลยเหรอ
นะ
ไม่รุนเทเรียบแล้ว
มึงไม่ย่างตอนเย็นๆมั่งเนี่ยมึงจะกลับแล้วมึงย่างหมดขนาดนั้น
เอ
เราดังไปเลย
ใส่ถุงไว้มั่งเด้
จะพูดมา
เก็บถุงไว้เรียบร้อยนะ
นี่ไงดูของหิ้ว จืด
ยำก็เปรี้ยวจังวะ
ฮะ
ตำถั่ว
ยำหอย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ลุงกินเอ้าลุง
อร่อย
ช้อนอันใหญ่ก็มีช้อนใหญ่ก็มีเอามาในถุง
เดี๋ยวเราไปทานกันครับ
นี่ไงช้อน
หมดแล้วเหรอ
กุ้งไหม เอากุ้งไหมโลละ500
พอแล้ว
แพงเหรอ
ปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึกเหรอ
ไม่หรอกแม่ไม่เอาแม่อยากกินเหรอ
ปลาหมึกอ่ะ
กุ้งอันนี้มีซื้อมาอยู่
อ๋อ
50 บาท40 บาท
ย่างแบบนี้แม่หร
ยังไง
อืม
ทำอะไรอ่ะ
แก้ว
เอา
อร่อย
ทำแก้ว
ระวังปากบาดแก้วนะ
อันตำถั่ว
แก้วเนี่ยรอนะ
ใหญ่
เออพี่นุ้ยตำถั่วอร่อยอ่ะ
มันอยู่ที่ปลาร้าด้วยนะ
อืม กับฝีมือคนปะใช่ปะยาย ตำถั่วจะออกหวานๆนะ แต่หนูชอบกินรสนี้
เอาบัตรทองให้หนูว่าไงนะทำไง
อร่อย
ต้องไปยื่นตรงไหนยื่นที่ไอ้อนามัยก็ได้ใช่ไหม
อืม ว้าว
ใช่ไหม
เอาไป
ระวังเลยเป็น YouTube อยู่ YouTube Creator
อืมอันนี้ย่างไส้ โอ้
ต้องให้มันหลงต้องให้มันหลงเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวแบตหมดมันเก็บแบตไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ด
เรามานี่ แคมปิ้งทะเล
ใช่ยกเป็นเส้นขึ้นมาหน่อย
เป็นวันหยุดคนเยอะมาก เร็ว เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคร
ยกเป็นัเส้นของสูงอ่ะ
บ
ขดนะมึงนะน่ะ
ว่า
ขดนะ